โยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงอแงนะ เราไม่เจอกันนานเลย วันนี้เรามาเจอกันกับเกม Summoner War ผมจะมาเปิดสกอร์ข้ามขีดจำกัดก็คือได้ 5 ดาวแน่ๆนะครับผมมีอยู่ ผมเล่นอยู่3 ID ผมทำภารกิจหมดแล้วทั้ง3 ID เลยก็คือมี ID ละใบนะครับผม มาเรามาดูกันก่อน ID แรกก็เป็น JollJ_1 นะครับผมก็จะมีตัวละครอยู่ประมาณแค่นี้ มี 5 ดาวอยู่ 3 4 5 6 ตัวฟิลนะครับผม 7 8 นี่ก็ฟิลนั้น ID เนี้ยเล่นมานานแล้วหลายวันแล้วแต่มีตัวละครแค่นี้จริงๆประมาณ 8 ตัวนะครับผม 5 ดาว เราก็จะมาเปิดกันเลยใน Channel 110 ที่คนไทยยอดฮิตกันเหลือเกิน มา มีข้ามขีดจำกัดอยู่หนึ่งนะครับผม มีแสงมืดอยู่หนึ่ง มีคัมภีร์ส้มอยู่11ใบ ไปเลยเดี๋ยวเราไปเปิด ID ที่2กันเปิด ID นี้ให้หมดก่อนแล้วเราค่อยไปเปิด ID ที่2ผมอยากได้ตัวใหม่เนี่ยตอนนี้ตัวใหม่เข้ามาผมยังไม่มีเลยสัก ID นะครับผม3 ID ไป10ใบ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปา โถ เฮียเอ้ย โอเค เงียบกริบเดี๋ยวเราไปรับของก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เงียบจริงว่ะ ข้างล่างก็ไม่พอ อันนี้ ID แรกนะครับผม แสงมืดกับ ขอแสงมืดตวง เงียบกริบไม่พาแสงมืดไม่พานะครับ น่ารักอะตัวนั้นอะ มาดู คัมภีร์คำขีดจำกัดกันครับผม มาดูว่าเราจะได้5ดาวตัวไหนกัน ซ้ำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมมีไอ้นี่อยู่ ผมขอเลือกเป็นจักรพรรดิสายฟ้านะไอดีเนี้ย อีเลือกจักรพรรดิสายฟ้า ไปเดี๋ยวเราไปดู ID ที่2กันต่อเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ID ที่2ครับผม ID ที่2ก็จะเป็น JollJ นะครับผมก็คืองอแงธรรมดา ไม่มี underscore มีตัวละคร5ดาวอยู่1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว 8 9 10 11 ตัวฟิลนะครับผม12 13ประมาณ13ตัว มาดูว่าเรามีอะไรให้เปิดบ้าง มีสกอร์ส้มอยู่11เดี๋ยวเราไปซื้อครับเรายังมีอีก ซื้อเลย ใจเราถึง วันนี้เปิดแรก จริงๆผมอยากได้ตัวใหม่มากเลยนะ ID เนี้ย น่าจะสร้างมายังไม่ถึง60วันนะครับผม ID เนี้ย ผ่าน100ชั้นแบบ normal แล้วตั้งกับประมาณ 8-9 วันนะครับ ID เนี้ย แต่ ID เก่าๆยังผ่านเหมือนกันแต่ว่าพันกว่าวันทั้งนั้น มา10 ครั้งสกอร์ส้ม ขอ5ดาวสักตัวได้ไหมผมเปิดมาเป็นร้อยๆใบเลยนะครับได้5ดาวมาครั้งนึงแล้ว ขออีกสักตัวโอ้โห4ดาว โจ๊กน้ำ สุดยอด เอ้ยพา กูมีแล้ว ไอตัวใหม่ที่อยากได้ก็ไม่มา น่าจะไม่พาแหละ อ้าวมีนี่อีกหนึ่งใบไปเปิดให้หมดมีอะไรเปิดให้หมดวันนี้ สกอร์เลเจนนะครับผมแสงมืดไม่มีดีนี้ มาดูว่าเราจะได้5ดาวอะไรกัน ตอม สกายเซิร์ฟเวอร์ไฟกับสไตรเกอร์ไฟเหรอ ผมขอเลือกเป็นสไตรเกอร์ดีกว่ามั้งนะสไตรเกอร์น่าจะดีกว่าเพราะสกายเซิร์ฟเวอร์ ไม่รู้นะอ่ะขอสไตรเกอร์แล้วกันผมชอบ ผมว่ามันเท่ สองตัวนี้ผมยังไม่มีทั้งคู่นะครับผมก็เลยขอเลือกเป็นสไตรเกอร์ก่อน ดูในแชทดิโอ้ยอันนี้ไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวมารับก่อนนะครับผมรับแล้วเดี๋ยวเราเปิดอีกหนึ่งใบ ขอดิ3 ไอดีมึงจะไม่โผล่5ดาวตัวใหม่เลยเหรอ5ดาวตัวใหม่ทัดมืดแม่งโคตรเท่เลยอะ ไป ไอดีที่3เราเจอกันกับไอดีที่3ครับผมโอ้ยยังไม่ได้จับไปนี่เลย มาจับให้ดูหน่อย ว่าไม่เกิน มานา 10,000วิ่งไม่ยอมหยุดเลยนะไอ้เปรต นั่นไง แม่งไอ้เหี้ยแทงหวยไม่ถูก อ่ะ มา ไอดีนี้ประกอบไปด้วย โอ้24ใบเลยอ่ะ สกอร์ส้ม แสงมืดหนึ่งครับผมข้ามขีดจำกัดหนึ่ง มา ปั๊บไอดีเนี้ย ตัวละครเยอะมากเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู โอ้ยพาแล้วครั้งหนึ่งได้5 ดาว ตัวนี้ผมมีแล้วนะครับไอดีเนี้ย กูว่าที่เนี้ยแม่งไม่มี4 ดาวเลยอะนั่นไงกูว่าแล้วแม่ง3 ดาวล้วน เดี๋ยวนะครับไปรับก่อนไปรับก่อน เฮียมัน ไอดีเนี้ยผมเปิดได้5 ดาวตัวใหม่มาตัวเดียวนะครับผม ก็คือ เดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้นี่แวะไปดูก่อนแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเปิดเนี่ยครับไอดีเนี้ยตัวละครนะ5 ดาวเยอะมาก1 2 3 4 5 6 7 7นะ อันนี้5 ดาวเปล่าไม่รู้เนี่ยบายเย็กแสงเนี่ย8 9 10 11 2 13นะครับผม13 14ตัวถึง15ตัวไอดีเนี้ยเยอะเยอะเยอะไอดีนี้ตัวละคร5 ดาวเยอะมากครับผมเปิดได้มังกรไฟเนี่ยมาใหม่ตัวเดียวตั้งแต่เอาของเขามาเล่นนะ มาอีก6ใบไป โอ้แม่ง โอ้โหอีก มันก็เกลือจริงนะเกมเนี่ย มาแสงมืดแสงมืดขอแค่พาเป็น4 ดาวก็ได้ เนี่ยแม่งไม่เคย โอ้ยเฮียเราได้ตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ มาคัมภีร์ข้ามขีดจำกัดนะครับผม3 ID เรา ID แรกเราได้ นั่นแล้วก็ ID ที่2เป็นสไตรเกอร์ไฟ ID แรกเป็นไออะไรนะ มา ID ที่3องค์เมียวจิกับจอมขมังเวท ผมขอเลือกองค์เมียวจินะครับผมสำหรับ ID เนี้ย มันมีตัวหนึ่งอยู่แล้วที่เป็นผู้กันไฟบล็อก skill ห้ามใช้เลยแบบ บล็อกไปเลยหายไปได้เลยหนึ่งตัว อย่างสองอันเนี้ย ผมมองว่าจอมขมังเวทอะสำหรับทีมผมตอนเนี้ย มันน่าจะยังไม่เกิดประโยชน์อย่างตัวนี้ องค์เมียวธาตุน้ำเนี่ยเหมือนมันจะมีประโยชน์มากกว่า ผมขอองค์เมียวธาตุน้ำไปก่อนนะครับผม แต่ถ้าใครคิดว่าเอ้ยองค์เมียวธาตุน้ำไม่ดีก็ฝากแนะนำมาได้ ไปองค์เมียวธาตุน้ำ ไอดีนี้ เนี่ยเห็นไหม เพราะว่ามันองค์เมียวธาตุน้ำผมรู้สึกว่าจะใช้มาคู่กับลมไฟน่าจะพอไปด้วยกันได้มั้ง โอเค อาจจะไม่สนุกมากแต่แค่มาจับโชว์ครับมาซุมโชว์ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับไปละบาย